เสียงครวญครางนั้นมาจากที่ที่ไม่มีใครอยู่แล้ว โรงพยาบาลสิริเวชจังหวัดนครปฐมปิดตัวลงอย่างปริศนาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข่าวลือหนาหูว่ามีคนไข้เสียชีวิตจำนวนมากอย่างผิดปกติ บางก็ว่าเกิดจากอุบัติเหตุไฟไหม้ บางก็ว่าเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อโรคร้ายแรง แต่ความจริงคืออะไรกันแน่ พยาบาลคนหนึ่งชื่อนิดเล่าว่า คืนก่อนโรงพยาบาลปิดตัว เธอได้ยินเสียงครวญครางแผ่วๆมาจากห้องดับจิต ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว เสียงเหมือนคนกำลังเจ็บปวดทรมานมาก นิดบอก ฉันได้ยินทุกคืนจนแทบจะบ้า หลังจากนั้นไม่นาน โรงพยาบาลก็ถูกสั่งปิด มีเพียงข่าวลือและเรื่องเล่าสยองขวัญที่ยังคงวนเวียนอยู่ บางก็ว่าวิญญาณคนไข้ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น บางก็ว่ามีเงาดำตะคุ่มตะคุ่มปรากฏตัวในเวลากลางคืน ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิมมาก แล้วทำไมถึงมีคนได้ยินเสียงนั้นอยู่จนถึงทุกวันนี้ หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสิริเวชยังไม่จบลง